ซึ่งเรียบร้อยครับ ถ้าโหลดตั้งค่าผมไปในใต้ description ครับ เราตั้งตามผมได้เลย แต่ใครที่ไม่ได้โหลดไปนะครับ ตัวนี้ให้เรา มันจะเป็น เอฟ วัน อยู่นะครับ ให้เราปรับเป็น repeat tab นะครับ repeat tab ก็จะมากดเข้าไปที่ฟันเฟือง กด more setting นะครับ แล้วก็กด ห้า เป็น เก้าเก้าเก้า ไปเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นกลการกดธาตุรัวนะครับผม แล้วก็ตัวใช้ ตัวใช้ก็จะไว้ตรงนี้ แล้วก็ตัวเปลี่ยนปืนจะไว้ใกล้ๆตัวตำแหน่งยิงเลยนะครับ แล้วก็สโคปก็จะไว้ใกล้ๆเหมือนกันนะครับผม ก็จะไว้ประมาณนี้ ไม่ไม่ทิ้งห่างกันมากนะครับผม คนดูตามแล้วก็ตั้งค่าตามได้เลยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
โอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปดูคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาแจ้งนะครับ ซึ่งเรื่องแรกเลยนะครับก็คือการทักมาสอบถามนะครับ ซึ่งถ้าทักมาสอบถามนี่จะทักมาสอบถามได้ฟรีนะครับ ได้ทุกอย่างฟรีเลยนะครับ ซึ่งซึ่งผมไม่ได้เก็บตังค์อะไรอยู่แล้ว เพราะว่าอันไหนที่ผมรู้ผมก็จะบอกไปนะครับผม ซึ่งแบบที่สองนะครับ แบบที่สองก็คือสำหรับใครที่อยากให้ตั้งค่าให้นะครับ พี่แบบผมขี้เกียจตั้งว่ะพี่เข้ามาตั้งค่าให้ผมหน่อยในคอมผมอ่ะ ก็แบบตั้งค่าทุกอย่างเออแบบเอาเหมือนพี่หมดเลยนะแบบคือแบบแล้วพี่ก็สอนผมด้วยว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนอ่ะอย่างนี้ผมก็จะแบบเก็บค่าเสียเวลานิดนึงนะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งแบบให้ผมตั้งให้ทุกอย่างเลย แบบตั้งค่าในเกม ใน BlueStacks ตั้งค่าปุ่ม ตั้งค่าทุกอย่างพร้อมเล่นนะครับ ซึ่งซึ่งจะเหลือแค่ตัวเองนะครับ เอาไปเล่นเองนะครับ ซึ่งก็สำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับ ผมก็สามารถใช้แบบที่สองได้นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนตั้งค่าปุ่มสำหรับมือใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นมือเก่าก็ดูได้นะครับ เพราะว่าปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ผมเล่นอยู่เป็นประจำนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้โหดหรอกครับ อยู่ที่คนถนัดเนาะ ถ้าเอาไปไปเล่นแล้วฝึกบ่อยก็จะเก่งเองนะครับผม อ่ะอันนี้ก็ขอปรับปุ่มให้มันเล็กลงก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เอาปุ่มเข้ามารวมกันนะครับ วันนี้ก็จะมาตั้งปุ่มให้ทุกคนดูนะครับ คลิปก็อาจจะไม่ได้ตัดเยอะแยะนะครับผม ซึ่ง ก็อาจจะเดี๋ยวจะรำคาญกันนะ เดี๋ยวก็มาดูกันเลยนะครับว่าการตั้งค่าเนี่ยจะผมจะตั้งค่าปุ่มแบบไหนบ้างยังไงบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาตั้งค่าให้ดูกันเลยนะครับ ตั้งแต่แรกเลยเนาะ สำหรับใครที่ เผลอลบปุ่มยิงออกนะพี่ผมลบลบปุ่มยิงพี่ผมตั้งปุ่มอย่างนี้ เอ้ยหรือว่าพี่ผมพี่เริ่มยังไงผมเริ่มอย่างนั้นผมอยากเริ่มตามพี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไฟล์โฟลเดอร์ไว้นะครับ โฟลเดอร์ตั้งค่าไว้นะครับ ซึ่งเป็นตั้งค่าใน BlueStacks เนาะแล้วตัวนี้เราก็มาปรับตั้งค่าเองอ่ะจะมีอยู่สามอันนะครับอ่ะนี่หนึ่ง แล้วก็ปุ่มยิงนะครับสอง แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเดินสามแล้วก็ปุ่มนี้อ่ะก็จะมีสามอันนะครับผม สามสี่อันเออประมาณนี้ ก็ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ description นะครับสำหรับใครที่ อยากจะตั้งตามแบบตามเลยนะครับ แบบตั้งตามพี่เลยอะไรอย่างนี้ หรือว่าสำหรับใครที่อยากให้ตั้งให้นะครับ อยากให้ตั้งให้ก็สามารถทักเข้ามาใน LINE ได้นะครับ ซึ่ง LINE อยู่ใต้ description นะครับ สามารถทักเข้ามาได้ แต่ว่าอันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณห้าสิบบาทนะครับ ซึ่งว่าเป็นค่าเสียเวลาสำหรับผมเนาะ ก็จะไปตั้งให้ทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ทั้งใน BlueStacks แล้วก็ทั้งในเกม แล้วก็จะสอนเล่นด้วยนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับผมการที่ผมตั้งค่าในวันนี้นะครับผมผมก็จะตั้งปุ่มตามที่ผมเล่นนะครับซึ่งใครที่มีปุ่มของตัวเองอยู่แล้วหรือว่าอยากเล่นตามก็สามารถที่จะตั้งตามได้นะครับซึ่งใครที่เอาไปปรับแต่งแบบไหนก็ได้นะครับผม แต่อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ที่ผมเล่นนะครับซึ่งผมเอามาแนะนำนะครับพอเป็นแนวทางให้สำหรับทุกคนเอาไปปรับแต่งกันเองนะครับสำหรับใครที่จะตั้งตามก็สามารถที่จะตั้งตามได้เลยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่สำหรับใครที่อยากให้ตั้งให้นะครับพี่เข้ามาตั้งในคอมผมให้หน่อยก็ได้นะครับแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะครับผมซึ่งบอกไปต้นคลิปแล้วก็ สามารถที่จะใช้บริการได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับวันนี้ก็จะไม่เสียเวลากันมาตั้งกันเลยนะครับผมซึ่งปุ่มที่ผมให้มานะครับก็จะมีสามปุ่ม อย่างแรกให้แยกออกมาก่อนนะครับผม ปุ่มเดินปุ่มเดินปรับ นี่ครับเห็นไหมปรับสุดเลยครับแล้วเอาไว้ซ้ายล่างสุดเลยครับต่อไปปุ่มยิงปุ่มยิงก็ปรับประมาณเล็กน้อยนะครับเท่าที่ตัวเองมองเห็นนะครับ โอเคประมาณนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะไว้ประมาณตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าปุ่มนี้ผมจะไว้ข้างล่างเห็นปะผมจะปรับไว้ประมาณสิบ ยี่สิบ นี่ยี่สิบเพื่อที่ให้มองเห็นกระสุนปืนชัดนะผมว่าเอ้ยกระสุนปืนเหลือเท่าไหร่แล้วหรือว่าใครที่ ตาดีอ่าพี่ผมตาดีเว้ยผมเอาไว้ประมาณสิบห้าก็ได้นะครับแต่ผมเอาไว้ประมาณ สิบแล้วกันว่าผมแบบเอาไว้อย่างนี้ ยิ่งปรับเล็กเท่าไหร่ก็ยิ่งจะไม่ไม่ไม่ขวางทางการยิงของเรานะครับ ปุ่มยิงผมจะไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อไปปุ่มกระโดดปุ่มกระโดดผมจะวางไว้ตรงนี้ ผมยังจะเน้นย้ำนะครับว่าเรื่องของปุ่มเนี่ยเราสามารถตั้งเองได้ปรับเปลี่ยนแนวทางได้นะครับ เอาไปปรับเปลี่ยนแนวทางเป็นของตัวเองได้นะครับซึ่งสามารถทำได้ของทุกคนนะครับผม โอเคปุ่มนี้ไม่มีไม่มี fix ไม่มีตายตัวนะครับแต่ว่าตั้งค่าการเล่นนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างจะ fix อยู่อันนี้ก็จะมาให้ตั้งค่าไปด้วยนะครับผม อ่า ปุ่มสัญญาผมจะไว้ฝั่งซ้ายแล้วกัน ชื่อเพื่อนผมจะไว้ฝั่งขวานะครับฝั่งขวาตรงนี้ ส่วนพันยาผมจะไว้ตรงนี้นะครับผมใต้แผนที่เลยแล้วก็ skill ตัวละครพิเศษนะครับหนึ่ง สองก็จะไว้ซ้ายหมดเลยนะครับ ส่วน ice wall นะครับ ice wall จะไว้ขวาเนาะเพื่อเป็นการวิ่งสวนกับการ ให้มันสวนทางกับการเดินของเราอะไรประมาณนี้แล้วก็กระเป๋าก็จะไว้ตรงนี้นะครับประมาณตรงนี้เลยโอเคแล้วก็ ตัวชุบตัวชุบจะไว้ประมาณตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวใช้ตัวใช้ก็จะไว้ตรงนี้ แล้วก็ตัวเปลี่ยนปืนจะไว้ใกล้ๆตัวตำแหน่งยิงเลยนะครับแล้วก็ scope ก็จะไว้ใกล้ๆเหมือนกันนะครับผมก็จะไว้ประมาณนี้ ไม่ไม่ทิ้งห่างกันมากนะครับผม คนดูตามแล้วก็ตั้งค่าตามได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับ อันนี้ผมไม่เอาผมจะไว้ เก็บไว้ในแผนที่นะครับปุ่มพุ่งเอาอยู่แล้วปุ่มพุ่งเอาผมจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็ไม่เอาอยู่แล้วนะครับก็ทิ้งไป ปุ่มท่าเอานะครับไว้ประมาณตรงนี้เพราะว่าท่าผมตั้งไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะไปสอนตั้งค่าท่าอีกทีหนึ่งครับ นี่คือผมจะตั้งให้หมดเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้บริการ เอ่อให้ผมตั้งให้เนาะ คือแต่ว่าใครที่ไม่ได้ใช้ก็สามารถตั้งตามคลิปได้เลยนะครับไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วอันนี้ก็กดไลค์ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วผมก็เก็บไว้อ่ะเก็บไว้ข้างใน auto auto ผมใช้นะครับก็เอาไว้ประมาณตรงนี้ ปุ่มโอเคผมไม่ได้ใช้ผมก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ โอเคปุ่มอันนี้ผมไม่ได้ใช้ผมก็เก็บไว้นะครับผมอ่ะซึ่งเล่นในคอมเนี่ยผมไม่ได้ใช้ละอ่ะก็ประมาณนี้ปุ่ม mark ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับผมก็จะเก็บไว้ โอเคเรียบร้อยครับเสร็จแล้วนะครับปุ่มในเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปเป็น Control Editor ในตัว BlueStacks โอเคปุ่มวิ่งนะครับเหมือนเดิมครับเราจะไว้ซ้ายล่างเห็นไหมเราจะไว้ซ้ายสุดเลยนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นตั้งค่านะตั้งค่าจะแนะนำไว้ประมาณตรงนี้นะครับว่าดั้งเดิมเนี่ยอยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวดูปุ่มเก่าผมนะครับปุ่มเก่าผมเห็นปะที่อยู่ประมาณตรงนี้นะครับตั้งค่าเราก็จะเอาไว้ประมาณตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้อ่าเรียบร้อยปุ่มยิงนะปุ่มยิงให้เราลากมาไว้คลิกซ้ายนั่นแหละก็คือเอามาลากมาไว้ตรงปุ่มยิงได้เลย อ่ะที่เหลือนะครับ ที่เหลือก็จะตั้งตามปกติได้แล้วนะครับจังหวะนี้ก็ใส่กันเลยนะครับว่าใครถนัดปุ่มไหนแต่ว่าผมจะแนะนำปุ่มที่ใกล้มือมากที่สุดนะครับซึ่งปุ่มนี้ผมเล่นมาแล้วแล้วมันสบายนิ้วจริงนะครับผมซึ่งผมไม่ได้นิ้วยาว ผมผมเป็นคนนิ้วไม่ได้ยาวนะครับก็เลยตั้งว่าเอาสบายที่สุดใครเล่นตามผมเนี่ยสบายนิ้วแน่นอนครับ ซึ่งมาเดี๋ยวปุ่มแรกกันเลยนะครับ ปุ่มแรกเนี่ยเราจะมาเล่นโซนขวาล่างก่อนนะครับโซนขวาล่างปุ่ม scope จะเป็นคลิกขวานะครับอ่ะคลิกปิกอันนี้ขึ้นมาแล้วคลิกขวาขึ้นมาครับไลคลิก โอเค ไหมแล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งทีปุ่มนี้จะเป็นตัว H นะครับผมตั้งไว้ โอเคประมาณนี้หรือใครมีใกล้กว่านี้ใกล้มือตัวเองกว่านี้ก็สามารถทำได้นะครับผม ปุ่มกระโดดก็จะเป็นอ่า spacebar นะครับผมปุ่มนอนผมจะตั้งเป็นตัว V นะครับ V ประมาณนี้ตัว V แล้วก็ตัวนั่งนะครับนั่งจะเป็นปุ่มตัว C นะครับตัว C จะเป็นนั่งนะครับ แล้วก็วิ่งวิ่งเป็นตัว Shift นะครับผมอ่ะเรากด Shift ไป เรากดตั้งตามผมไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ปุ่มชุบจะเป็นตัว G นะครับปุ่มใช้จะเป็นตัว F นะครับปุ่มแล้วก็ ปุ่มตรงนี้จะเป็นตัว R นะเพราะว่าเป็นตัวชักแม็กเนาะแล้วตรงนี้ผมจะตั้งเป็นสอง หนึ่งแล้วก็สามนะครับปกติจะเป็นหนึ่ง สอง สามผมจะตั้งเป็นสอง หนึ่ง สามเพราะว่าผมถนัดแบบนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งหัดเล่นผมแนะนำเป็นหนึ่ง สอง สามก็จะได้เหมือนกันครับแต่ว่าผมเล่นเกมอื่นมาผมถนัดแบบนี้ผมก็จะตั้งแบบนี้นะครับ ตรงเปลี่ยนปืนด่วนผมจะตั้งเป็นตัว Q นะครับ เปลี่ยนปืนด่วนอย่าลืมเปิดด้วยนะครับเปิดตอนเข้ามานะครับ ตรงนี้อัพเกาะอัพเกาะก็จะเป็นตัว G อ่าประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวท่านะครับท่าจะยังไม่ใช้นะครับท่ายังไม่ใช้ตรงนี้จะเป็นตัว จะแนะนำมีสามตัวนะครับผม ตรงนี้เป็นตัว F แล้วก็ G แล้วก็ H นะอ่าเสร็จแล้วแล้วก็ปุ่ม iWall iWall จะเป็นตัว E นะครับผมปุ่ม Auto ปุ่ม Auto ผมจะแนะนำตั้งเป็นตัว T อ่า นี่ครับแล้วก็ปุ่มระเบิด ระเบิดเนี่ยผมจะแนะนำเป็นเลข ไม่เลขหกก็แท็บก็ได้นะครับอ่ะแท็บก็จะเป็นกระเป๋าไปแล้วจะเป็นกระเป๋าไปแล้วไม่ไม่เลขหกก็จะเป็นตัว Y นะครับผม ก็จะอยู่ใกล้ๆมือนะครับ ง่ายนะครับซึ่งอ่ะขอเป็นเลขหกแล้วกัน แล้วก็ปุ่มตัวนี้ก็จะเป็นเลข สี่ ปัญญาก็จะเป็นเลข ห้านะครับผม คิวพิเศษสองก็จะเป็นอาจจะเป็นตั้งเป็นหกก็ได้ หรือว่าตั้งเป็น Y แทนก็ได้ ตั้งเป็น Y แล้วกัน แล้วก็ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นแท็บนะครับ เปิดกระเป๋า เรียบร้อย นี่ก็เสร็จไปเรียบร้อย พุ่ง พุ่งกดเป็นตัว F นะครับ ปกติ เปิดไมค์ปิดไมค์ผมจะตั้งเป็นตัวสองนะครับ เอฟ สอง แล้วก็ เอฟ หนึ่ง นะครับ ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผม ซึ่งเรียบร้อยครับ ถ้าโหลดตั้งค่าผมไปในใต้ description ครับ เราตั้งตามผมได้เลย แต่ใครที่ไม่ได้โหลดไปนะครับ ตัวนี้ให้เรา มันจะเป็น เอฟ หนึ่ง อยู่นะครับ ให้เราปรับเป็น Control นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Remote นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัว Remote ของเรานั่นเองนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ การตั้งค่าก็เสร็จวันนี้ ของผมเป็นบิตสองนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นบิตหมื่นก็มือใหม่แนะนำให้เป็นบิตหมื่นมากกว่านะครับ บิตหมื่นก็จะเป็นตรงนี้จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ จะเรียกว่าบิตหมื่นนะครับผม ส่วนแกน X แกน Y ก็ไปปรับตั้งกันเอานะครับ ใครที่ชอบเร็วแบบไหนนะครับ ช้าแบบไหนก็เอาแต่ผมเล่นบิตสองผมจะตัดเรียบร้อยครับผม ปุ่มก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปตั้งค่าปุ่ม ปุ่มเรียกว่าปุ่มนะ ปุ่มท่า อิโมจิ โอเค ก็จะมาตั้งมา เอาลากปุ่มนี้มาครับ นี่ repeat tab นะครับ repeat tab ก็จะมากดเข้าไปที่ฟันเฟือง กด more setting นะครับ แล้วก็กด ห้า เป็น เก้าเก้าเก้า ไปเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นกลการกดท่ารัวนะครับผม เห็นปะ นี่เราจะได้มาแล้ว ปุ่มกดท่าผมจะได้เป็นตัว T นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ปุ่มไหนที่ซ้ำกันก็ใช้มันมันใช้เวลาไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ มันก็สามารถที่จะซ้ำได้เนาะ ก็ดูกันเอานะครับว่าตรงไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับ ก็ดูกันเอา ปุ่มอัพปืนนะ ปุ่มอัพปืนก็จะเป็นตัว U แล้วกัน เป็นตัวสัญลักษณ์แทนว่าอัพอะไรอย่างนี้ ก็จะเซฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เราจะได้ปุ่มเล่นเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งสำหรับใครที่ตัง อ่ะเนี่ย ใครที่ขวางก็กดปรับเจือจางไปเลยนะครับ ปรับจางไปเลย ปรับให้มันหายไปเลยนะครับ มันจะได้ไม่ขวางหน้าขวางหูขวางตาเราครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะไม่ได้ปรับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ต่อไปนะครับผมซึ่ง จะมาสอนการเปิดปุ่มนะครับผมซึ่งใครที่แบบเอ้ยพี่ผมแม่งเพิ่งหัดเล่นว่ะผมยังไม่ชินปุ่มเลย ก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่เลื่อนเข้ามาก็จะได้ปุ่มมาแล้วแล้วจะเห็นเออเนี่ยตัว T นะ เดินตัว W A D S อะไรประมาณนี้ก็สามารถที่จะเล่นได้ตามปกติแล้วนะครับสำหรับใครที่ชำนาญแล้วก็สามารถเลื่อนปิดไปได้นะครับ ก็จะไม่มาขวางหูขวางตานะครับ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วสำหรับปุ่มที่มาสอนตั้งในวันนี้นะครับ ซึ่งไม่ยากกันเลยนะครับ สามารถที่จะทำได้ทุกคนนะครับ โอเค ก็อย่าลืมนะครับสำหรับที่อยากอยากจะให้ตั้งปุ่มให้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ใน LINE ใต้ description นะครับผมสำหรับใครที่จะโหลดโหลดไฟล์ไปตั้งค่าพร้อมกันก็สามารถโหลดได้ที่ใต้ description นี้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอลาไปแค่นี้นะครับสำหรับ เอ็น ดี พี พี